เอาละฮะทุกคนกลับกันมาอีกครั้งหนึ่งกับ Anno 1800 ครับและ part นี้ก็เป็น part ที่2ที่เรียบร้อยฮะเมืองเราก็ยังอยู่ดีเหมือนเดิมครับ <laughs> part ที่แล้วเนี่ยอาจจะมีมึนๆแบบปุ่มกันบ้างนะฮะไม่ได้เล่นกันประมาณหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะครับจริงๆผมไปเจอแบบว่าแปลนเมืองแบบใหม่ๆมานะเดี๋ยวเราลองมาสร้างกันดีกว่าฮะใน part นี้เนาะก่อนจะไปแปลนเมืองครับเดี๋ยวมาดูหน่อยฮะตอนนี้คือความสุขของเราลดลง-10ครับโอ้โหเกิดจากที่ว่าเสื้อผ้าของเราไม่เพียงพอครับก็คือมันเป็นสิ่งที่ต้องการสำหรับชาวบ้านเนาะก็คือถ้าเสื้อผ้าไม่พอเขาก็จะแบบว่าไม่มีความสุขแล้วก็จะไม่อยากแบบมีลูกนะฮะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือผับนะครับผมผับนี่ก็คือเอาไว้ dance ใช่ไหมคลายเครียดนะฮะเวลาทำงานหนักๆนะครับผมโอเคงั้นผมว่าเดี๋ยวเราเพิ่มหน่อยแล้วกันผับชั่วคราวตรงนี้ก่อน1จุดนะฮะแล้วก็ผมเพิ่มมาเป็นโครงสำหรับ สถานีดับเพลิงก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่าการเอาไว้ก่อนเผื่อแบบไฟไหม้จะได้สร้างทันนะครับผมโอเคอันนี้คือชั่วคราวแล้วก็ในส่วนของเสื้อผ้าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงแบบไม่พอกันนะเกิดจากขนแกะไม่พองั้นหรอแย่เลยอย่างเงี้ย <laughs> เกิดอะไรขึ้นฟาร์มไม่พอแน่เลยผมว่างั้นเดี๋ยวเราเพิ่มสักฟาร์มแล้วกันนะครับ เอาไปฝั่งนี้ชึบ โอเคฟาร์มแกะใหม่ฮะลงไปดูใกล้ๆหน่อยแล้วกันนะมีคนมาตรวจด้วยหรอว้าว อันนี้คือเหมือนจะเป็นคนตรวจหรือเปล่าอ๋อเป็น quest นะฮะโอเครับ quest เดี๋ยวเราค่อยทำแล้วกันก็เป็นที่เลี้ยงแกะครับแล้วก็อันนี้เป็นน่าจะเป็นโรงทำเสื้อผ้าฮะ นี่โอ้โหพอดูใกล้ๆแล้วก็คนเยอะดีเว้ย <laughs> แถวนี้นะฮะอ๋อแล้วก็ผมลืมครับเดี๋ยวคุณผู้ชมบอกว่าปรับภาพเพิ่มขึ้นหน่อยได้ไหมได้เดี๋ยวเราปรับภาพเพิ่มดูแล้วกันนะฮะตอนนี้ภาพเพิ่มขึ้นแล้วก็น่าจะดูดีขึ้นหรือเปล่าใช่ไหมเพราะว่าอันนี้เมื่อกี้มันเป็น setting ของตอนที่ผมโหลดเกมมาใหม่ฮะคือคอมผมมันไม่แรงไงมันก็เลยปรับแบบเป็น low ให้นะครับตอนนี้ก็เลยต้องปรับภาพแบบว่าเป็น high กับ medium ได้อยู่แต่ถ้าในอนาคตก็ไม่น่ารอดแล้วแหละ <laughs> โอเคตอนนี้เสื้อผ้าน่าจะเริ่มพอแล้วครับชาวบ้านก็เริ่มกลับมามีความสุขแล้วโอเคถือว่าใช้ได้โอเคแล้วก็ผมจะเพิ่มเป็นสถานีดับเพลิงปั๊บ ตอนนี้เรายังติดลบอยู่นะฮะเนื่องจากชาวบ้านเรายังมีน้อยอยู่เนาะมาเดี๋ยวเรามาเพิ่มชาวบ้านกันสักนิดนึงเอามาเป็นล็อกนี้เพิ่มอีกสักหนึ่งล็อกนะครับได้ไหมเอ่ยตรงนี้ชึบ โอเค แล้วก็โซนตลาดเรามี quest เข้ามาใหม่ครับไหนดู quest หน่อยซิ เขาให้เราทำอะไรเอ่ยเป็น quest ของชาวบ้านนะฮะ ให้เราหาสัตว์นะครับผมโอเค สัตว์อยู่ตรงนี้เหรอ เราลงไปดูใกล้ๆดีกว่าเราจะเจอไหมว่าเนี่ยเราลงมาใกล้ๆไว้ก็ยิ่งรู้ยากขึ้นนะดูแล้วน่าจะหาเจอยากเหมือนกันนะอ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วนี่ไง น้องอยู่นี้โอเคจับให้ชาวบ้านครับ ได้มาเป็นคนใส่เรือฮะบวกคือสามารถซ่อมเรือได้เร็วขึ้นนะครับผมโอเค ก็ถือว่าโอเคฮะแล้วก็ผมว่าเราควรจะ เริ่มแบ่งละเริ่มทำใจกลางเมืองใหม่ก่อนนะฮะผมจะย้ายนะครับโซนนี้ทั้งหมดเลยโอ้ยังย้ายไม่ได้หรอ ว้าเสียดายจังอ่ะผมเว้นเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ตอนนี้คือไม้เรายังไม่เยอะเนาะดังนั้นก็ต้องขยายหมู่บ้านไปก่อนแล้วกันนะครับโซนนี้จะทำเป็นหมู่บ้านไปเลยแบ่งแปลนดีๆนะทุกคนเพราะว่าถ้ากดไปแล้วก็คือเวลาย้ายมันจะยากขึ้นแล้วครับทีหลังตอนนี้ชาวบ้านขาดอะไรบ้างครับขาดเป็น scrap nap ครับโอเคเราต้องทำฟาร์ม scrap nap เพิ่มอีกฮะโซนฟาร์มน่าจะเอาไว้ตรงนี้ได้ครับแบบว่ายาวๆไว้เนาะอ่ะทีนี้เราก็มีพื้นที่ทำ scrap nap แล้วเดี๋ยวเราร่างเป็นแปลนก่อนแล้วกันนะสำหรับฟาร์มนะครับ เปิดเป็น ฟาร์มมันฝรั่งฮะโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราเพิ่มเป็นโรงงานทำ scrap nap สักนิดนึงอันนี้ผมว่าเมืองนี้พื้นที่มันเล็กครับดังนั้นก็น่าจะต้องแบ่งให้ดีแหละน่าจะประมาณนี้ได้ครับสำหรับโรงงานเนาะอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะฮะแล้วก็อ่ะเพิ่มเป็นโรงงานเลยแล้วก็มันฝรั่งเพิ่มสัก1ฟาร์มโอเคเราลงกันมาในฟาร์มเลยวะ <laughs> แล้วเดินไม่ได้ด้วยเฮ้ยแต่เรากระโดดได้โอเคนี่ เป็นฟาร์มขนาดใหญ่ครับแล้วก็มีชาวบ้านกันมาเต็มเลยโอ้ยช่วยกันทำงานดีมากตอนนี้คือผมปรับเป็น slow นะก็จะเห็นภาพแบบว่า slow นิดนึงโอ้โหชาวบ้านเขาช่วยกันทำงานดีมากเลยว่ะผมชอบแบบยุคนี้จัง <laughs> ตอนนี้เราอยู่กันในยุค farmer เลยครับชาวบ้านก็จะช่วยกันทำงานแบบนี้แล้วก็นี่เป็นโรงงานทำ scrap nap ครับนี่ อันนี้คือรอขนส่งนะครับโรงงานเพิ่งเปิดไงเลยไม่มีแบบว่าเป็นการผลิตเนาะรับซื้อ scrap nap เพิ่มหน่อยแล้วกัน อ่ะผมซื้อเข้ามาหน่อยขั้นต่ำสัก15โอ้โหแล้วยังไม่ทันจะซื้อเลยเขาออกไปแล้ว ไวจ้ะตอนนี้เรามีอะไรเหลือไหมไม่มีเลยผมก็อยากเพิ่มอยู่นะตอนนี้ก็ยังเพิ่มไม่ได้ว่ะทุกคน อยากส่งออกด้วยครับอยากได้เงินตอนนี้คือเงินเราเริ่มร่อยหรอแล้วทำเป็นเล่นไปเราเจ๊งได้เนี่ยยังไม่ทันแบบว่าไปสู้กับใครเลยฮะเราเจ๊งกันแล้วอะไรเงี้ย <laughs> โอเคฮะพอปล่อยโซนนี้เขา run ไปเรื่อยๆก็ตอนนี้แบบเริ่มมีเป็น scrap แบบเข้ามาส่งภายในเมืองแล้วนะ ถือว่าเงินจะได้บวกสักทีครับผมแอบสงสัยครับทุกคนคือปกติเราสามารถย้าย building ได้ครับแต่ดูเหมือนว่าเราจะย้ายไม่ได้ปะเพราะเราเล่นเป็นอันเนี้ย ความโหดระดับ expert เลยฮะมันจะไม่ได้นะครับแล้วก็ เหมือนมีการยึดเกาะเพิ่มขึ้นแล้วด้วยโอ้โหเขาแบบไล่ยึดเกาะกันเร็วมากเรายังแบบว่าเริ่มอยู่เลยว่ะ เห็นแววนะ <laughs> เราจะรอดไหมเนี่ยผู้ชมโอเคงั้นเราเริ่มบวกแล้วครับเดี๋ยวเราขยายหมู่บ้านเพิ่มเลยโอเคงั้นเราขึ้นมาบวกมาเรียบร้อยครับตอนนี้บวกอยู่ที่32นะแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆฮะเท่ากับตอนนี้เหมือนว่า scrap nap ยังไม่พอฮะยังบวกได้ไม่เต็มที่ดังนั้นผมจะเพิ่มอีกฮะปั๊บ แล้วก็เพิ่มโรงงานทำด้วยโอเคติดลบอยู่15ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวก็บวกอะไรเงี้ยจริงด้วยอ่ะเราก็จะสร้างทิ้งไว้แล้วก็รอเขาเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราต้องเริ่มเล่นเป็นอันนี้ละขั้นต่อไปนะครับขั้นต่อไปนี่จะเป็น worker ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะยังอัพไม่ได้ครับรอชาวบ้านเพิ่มขึ้นก่อนเนาะดูเหมือนว่าจะไม่ได้นะทุกคนเห็นปะมันย้ายไม่ได้อะผมว่าน่าจะเป็นที่เราเล่น expert แน่เลย <laughs> ชัวร์เขียนไม่เป็นไรเพิ่มไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราแบ่งแปลนกันใหม่ก็ได้ไม่ใช่ปัญหาตอนนี้เราสามารถเลื่อนระดับหมู่บ้านได้เลยครับกลายเป็น worker ได้แล้วใช้ไม้ทั้งหมด4แผ่นครับโอเคจัดไป Worker หลังแรกมาแล้ว เข้าสู่ยุค industrial ครับผม โอเค เป็นยุคโรงงานแล้ว โอเคมา worker ทั้งหลาย <laughs> ดีต้อนรับครับ เขาต้องการเป็นไส้กรอกแหละ แน่ๆตอนนี้นะฮะ เราต้องเพิ่มเป็นโรงงานทำไส้กรอกเนาะ ไส้กรอกนั่นเหรอ ไส้กรอก คิดว่าน่าจะเป็นจุดเลี้ยงน้องหมูฮะ ฟาร์มปศุสัตว์ โซนนี้น่าจะได้อยู่นะ ไหนลองสร้างดูสิ โอ้ ขัดนิดนึงครับ ตอนนี้มีเป็นหนังสือพิมพ์ฮะ โอเค โดยรวมก็ถือว่าเยี่ยมนะ อาจจะมีเรื่องกำลังรบนิดนึงที่เราลดลงนะฮะ แต่ความสุขของชาวบ้านครับ บวก10ก็เผยแพร่ไปเลย แล้วก็ผมอยากให้มันยาวมาถึงสักแถวๆนี้จัง ดูท่าน่าจะไม่ได้ครับ งั้นเดี๋ยวเราต้องลบถนนเส้นนี้ออก ใช้พื้นที่คุ้มค่าสักนิดนึงฮะ ก็ก๊อปมาได้อีกฟาร์มหนึ่งครับโอเค โรงงานเสื้อผ้าเราจะไม่พอนะ แต่ไม่ใช่ปัญหาครับ เดี๋ยวเราค่อยเพิ่มตรงอื่นก็ได้ ตอนนี้คือเรื่องเร่งด่วนคือต้องการเป็นฟาร์มน้องหมู อาจจะแบ่งไปแล้วหน้าตามันแปลกๆนิดนึงนะเนี่ย ผมรู้สึกเลยเนี่ย มันจะรอดไหมวะ <laughs> อ่ะ เพิ่มเป็นฟาร์มน้องหมูครับ แล้วก็ warehouse เพิ่มตรงนี้สักจุดหนึ่ง นะฮะ ค่อยๆขยายไปแล้วกันนะครับ ขยายหมู่บ้าน worker ไปอีก เติมเงินหน่อย เติมเงินหน่อย เงินเริ่มไม่มั่นคงแล้ว เดี๋ยวในอนาคตมันจะรื้อตรงนี้ออกนะครับสำหรับโซน service ตรงนี้เนาะมันจะไว้ตรงนี้แทน แล้วก็ผมว่าเมืองนี้มันเล็กเกินไปสำหรับเราครับ <laughs> ไม่น่าพอ มาเดี๋ยวเราไปไล่รับ quest สักนิดนึงดีกว่าฮะโอ้เขามี quest นะครับ เดี๋ยวเราดูหน่อยดีกว่าเขามี quest อะไร ส่ง scrap nap ให้เขา 13 ตันครับ โอเค scrap nap เรามีกี่อันมาเนี่ย 14 งั้นเดี๋ยวเรารับซื้อเพิ่มหน่อยแล้วกันนะฮะ เพิ่มไปสักประมาณ 26 น่าจะกำลังดี ครึ่งหนึ่ง มี scrap nap ขายผมไหมครับ ไม่มีเลย มีเวลา 30 นาทีครับ เราค่อยๆเติม scrap nap เข้ามาแล้วกัน <laughs> เอามาก่อน 10 ตัน แล้วก็เดี๋ยวเราไปส่งทีเดียวนะฮะ เกาะเขาอยู่ไม่ไกลเราอยู่แล้ว ผมขอเร่งการผลิตหน่อยได้ไหมครับ ขอ scrap nap เพิ่มหน่อย เพิ่มสัก 10% ก่อนแล้วกันนะครับ ความสุข-1อ่ะ เปลี่ยนเลยฮะ ขอชาวบ้านเพิ่มหน่อยครับ จังหวะนี้ ปั๊บ มันขัดใจตรงเนี้ย ถ้ามันได้2หมู่บ้านว่ามันสวยเลยนะ แต่ไม่เป็นไร งั้นเราก็ตัวนี้ออกแทนแล้วกัน มันจะได้เท่ากัน2ฝั่งฮะ แล้วค่อยว่าอีกทีในอนาคตแล้วกัน โอเค เท่ากันปะวะ ตัวนี้ตรงกลาง 1 2 3 1 2 3 ไม่เท่า นะ เพิ่มก็เพิ่ม <laughs> ไม่ตายเถอะทะเลาะกับตัวเอง หน้าตาเมืองก็จะได้ประมาณนี้ครับสำหรับเมืองนี้ผมว่าอาจจะไม่ได้เพิ่มอะไรประชากรเพิ่มเยอะขนาดนั้นนะครับ ก็เราเล็กก็จิ๋วมากเลย ได้ scrap nap เท่าไหร่แล้ว โอ้โหเพิ่มเร็วมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราส่ง scrap nap นิดนึง โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราเตรียมไปส่งครับ ส่ง quest หน่อยครับ ไปฮะ มุ่งหน้าส่ง quest ครับผม <laughs> เดินทางสวัสดิภาพนะครับ เป็นพันธมิตรไว้ก่อนฮะ เมืองเราน่าจะตามหลังคนอื่นเยอะมากครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามา late game เราเน้น late game แล้วกัน โอเคผมจะให้เขาลดการทำงานแหละพอแล้วครับพอแล้วขอบคุณมากครับทำงานหนักก็พักผ่อนบ้าง <laughs> เดี๋ยวชาวเมืองเราจะเครียดเอาครับโอเคหมูเป็นไงบ้างเนื้อหมูตอนนี้มีโอเคมีหมูมา2ตัวดูท่าน่าจะยังไม่พอครับเราต้องการ brick ด้วยนี่หว่า โรงงานทำ brick worker ต้องการ50คนตอนนี้มีแค่10คนเองอะ งั้นผมขอรับเป็นไส้กรอกก่อนแล้วกันนะขอรับซื้อหน่อยครับถึงเรียบร้อยครับส่ง quest ครับส่ง quest โอเคได้เงินอีก 2,400 ขอบคุณครับ มี quest อื่นอีกไหมฮะ อันนี้มี quest อะไรหรือเปล่านะ ไม่มีโอเคเกาะของคุณซิมมิ่งก็ไม่มีฮะ งั้นเราไปรับ quest ที่นี่แล้วกัน เกาะขุนนางนะครับ รอเรือเรามาสักครู่แล้วกันนะฮะช่วงนี้ก็รับ quest หาตังค์ไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> เราบริหารเมืองต้องหาเงินเข้าหลายๆทางครับจะได้แบบว่ามีเงินให้กับประชาชนหมุนเวียนในเมืองเนาะแต่ตอนนี้เลยไม่มี brick เลยอยากได้ clay ก่อน clay ต้องใช้ worker 50 คนเนี่ยขยาย worker หน่อยแล้วกันไปเลยหมู่บ้าน worker ครับผมโรงงานทำ clay เปิดแห่งแรกเรียบร้อยแล้วก็ต้องใช้เป็น โรงงานทำ brick ครับเปิดเอาไว้สักผมมองไว้2โรงงานน่าจะกำลังดีโอเคแสดงว่าเราไม่สามารถย้ายอะไรได้เลยนะฮะถ้าเป็นโหมด Expert เนาะโอเคถือว่าผมเพิ่งรู้ในนี้ เพิ่ <laughs> งรู้ในนี้เรือขนส่งมาแล้วผมขอเป็นไส้กรอกได้ไหมอ่ะคนในเมืองอยากกินไส้กรอกอ่ะ ขายไส้กรอกให้เราได้ไหม ไม่มีเลยเหรอโอ้โห ไม่มีใครขายไส้กรอกให้เราเลยว่ะผู้ชม เศร้าว่ะเพื่อนบ้านเราก็ยังไม่ได้สนิทขนาดนั้นนะครับเรายังแลกเปลี่ยนกับเขาไม่ได้ทุกคน ถ้าสมมุติเราขอแลกเปลี่ยนนี่เราจะขอแลกเปลี่ยนกับใครได้บ้างเนี่ยคุณเลดี้มาร์กาเร็ตนี่คือเหมือนเขาจะแลกเปลี่ยนกับเราได้นะเราขอเป็น quest ได้ไหมมี quest อะไรให้เราไหม ไม่มีเลยเหรอ งั้นเราขอเป็นแบบสงบศึกกันได้ไหม ไม่ได้เหมือนกัน งั้นเราส่งเงินให้เขา โอเคขอ quest ขอ quest ไม่มี quest ขอ quest ขอ quest มี quest ไหมครับ ไม่มี quest เลยว่ะ สมกับเป็น expert ขอ quest หน่อยครับขอ quest หน่อยครับ ไม่มีเลย จ่ายเงินให้แล้วโอ้โหแถมขึ้นมาแค่หนึ่งอ๋อรู้สึกเสียตังค์มากเรารับ quest ต่อไปครับส่ง brick ให้เขาทั้งหมด22 ตันโอ้โห quest โหดแท้ก็รอครับจังหวะนี้ทำอะไรไม่ได้กลับมารอที่เมืองแล้วกัน30 นาทีนี้เราต้องส่ง brick ฮะแต่ตอนนี้ไม่มีโรงงานเลยเปิดโรงงานก่อนแล้วกันขาด worker อีกประมาณ25 คนฮะหมู่บ้าน3หลัง ชึบ ขาด5คนโอ้ my god รู้สึกว่าสู้ชีวิตมากครับ part นี้รอไม้รอไม้โอเคไม้มาแล้วเปิดไปชึบ ถือยังโอเคนะ worker ขั้นต่อไปที่เขาปลดล็อกก็เป็นขนมปังครับต้องการ150คน ถือว่ายังชิวๆอยู่ เร่งการทำงาน brick หน่อยแล้วกันผมขอสักประมาณ 10% เช่นเดิมขอการทำงานเพิ่มหน่อยครับตอนนี้เรามี clay เยอะหรือเปล่าเนี่ยมี clay อยู่ประมาณ2ก้อนครับแล้วก็ผมน่าจะพออยู่นะสำหรับการทำงานเร่งได้อยู่เร่งได้อยู่ขอเร่งหน่อยแล้วกันนะครับช่วงนี้ต้องการ brick หน่อยแล้วก็ผมจะเร่งเวลาแล้ว เราไม่น่ามีอะไรให้ทำแล้วครับนี่เราลงมาทัวร์เหมืองกันหน่อยดีกว่านี่ โอ้โหดูขั้นตอนการทำโรงงานครับผมอยากเข้าไปดูจังเลยเข้าไปดูได้ไหมไม่ได้ โหโหดมาก เป็นการทำงานที่น่าจะร้อนน่าดูครับ แล้วก็มีเป็นคุณลุงคุมงานอยู่ที่หน้าตาแบบว่าโอ้เดินเดินมาหาเราด้วยเหรอโอ้เดินเดินมาแนะนำตัวแน่เลยฮะแต่ไม่ได้ฟังนะครับฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่ออกโอ้นี่คือเป็นโรงงานทำ brick ครับอยู่ข้างกันเลยนะข้างนี่คือขุด clay เลยใกล้ๆกันเลยครับ อยากเห็นใกล้ๆยังเลยอะขอลงไปดูได้ไหมไม่ได้ <laughs> โอ้นี่ไงนี่เขากำลังขุดกันอยู่ฮะ แล้วก็เอารอกแบบดันขึ้นมานะครับแล้วก็มาใส่ข้างบนเนาะโซนนี้ก็จะคึกคักเป็นพิเศษนิดนึงนะฮะด้วยความที่ว่า <laughs> ตอนนี้ต้องการแบบว่าเป็นโรงงานทำ brick ด่วนๆเลยเอาแล้วตรงนี้ก็เป็นโรงงานทำเสื้อผ้าเนาะแถวนี้นี่มันคึกคักดีจริงๆฮึดจำฮึดจำฮึดจำฮึดฮึดจำฮึดจำฮึดจำฮึด เดินไกลมากเลยว่ะผมแอบสงสารแล้วเนี่ยเราสร้างมัน warehouse ใกล้ดีไหมวะเนี่ยแต่จะสร้างปุ๊บมันก็เสียเงินเพิ่มอีกเนาะงั้นก็ ขออนุญาตไว้ก่อนแล้วกันนะครับแต่อันนี้คือรอส่งนะอันนี้คือมีสินค้าอยู่นะครับรอส่ง เอาแบบเที่ยวหนึ่งคุ้มๆอิ่มๆเลยนะฮะเต็มเกวียนไปเลยนี่ไงไปส่งแล้ว เดินทางสุนภาพไหมครับผมขอ brick เยอะๆหน่อย แถวนี้นี่คือการจราจรคับคั่งครับเฮ้ยพอเราเดินมาดูมุมนี้นี่ก็คือว้าวโซน ท่าเรือของเราครับแล้วก็เห็นหมู่บ้านด้วยแหวะต้นไม้บังโอ้คึกคักมากครับ ประชาชนภายในเมืองตอนนี้นะโอ้ตลาดเราคึกคักจริงว่ะ สุดยอด เฮ้ยฝนตกทุกคน ฝนตก โอ้ อุ้ยมีน้องหมาด้วย น่ารัก เฮีย นอนอะไรตรงนี้เนี่ย <laughs> นอนไม่เอาอะไรเลยอ่ะเอ้ยฝนตกไม่หลบฝนกันเหรอ แต่ฝนตกแดดออกนะฮะนกกระจอกเข้ารังครับผมนี่ หมาวิ่งเต็มเลยอ่ะน่ารัก หมาลายไข่ดาวครับ แล้วก็ข้างๆนี้เป็นผับครับผมนี่ ประชาชนออกมาคลายเครียดครับเต้นรำกันนี่น่ารัก <laughs> ผมชอบแอนิเมชันว่ะแต่อาจจะดูแบบว่าเบี้ยวๆนิดนึงนะ ต้องเข้าใจนะครับว่า เกมมันแบบว่าเป็นเกมค่อนข้างนานแล้วเหมือนกันนะ แล้วก็ถัดมาข้างเป็นสถานีดับเพลิงครับนี่ ก็มีเป็นรถดับเพลิงแบบนี้นะก็คือเท่มากผมชอบมากเลยว่ะดูดินี่โอ้โหอันนี้เป็นผู้คุมสถานีหรือเปล่าวะเนี่ยตัวใหญ่มากเลยโอ้โหอันนี้กำลังปั๊มลมฮึบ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  บางทีเขาอาจจะไม่ใช้น้ำดับนะครับแต่ใช้ลมเป่าแทน <laughs> สรุปไฟลามเรียบร้อย <laughs> สถานีดับเพลิงครับผมยินดีให้บริการแถมฝนตกด้วยวิวดีมากเลยบอกเลยนะคุยไปคุยมาตอนนี้ brick มี15ตันแล้วคุณผู้ชมถือว่าใช้ได้เลยนะ ต้องการ brick ทั้งหมด22ตันเนาะใกล้ได้แล้วฮะเดี๋ยวเวลา14นาทีโดยประมาณครับโอ้มี quest ว่ะทุกคน quest ให้ไป เก็บของที่ตรงนี้ฮะ ได้ เอาก็อยู่หน้าหมู่บ้านเขาอ๋อเขาน่าจะทำหล่นไว้ฮะเหมือนลืมหรือเปล่า <laughs> อาจจะทำหล่นระหว่างการขนส่งครับ ในระหว่างนี้ก็รอไปก่อนโอ้ย คือ quest ของขุนนางครับทุกคนเราแบบเราบิดได้ทุกคน <laughs> เราบิดได้ถ้า quest มันยากเกินเลยครับอาจจะแบบว่าไม่ส่ง quest แต่คืนนี้ผมคือเก็บไว้ก่อนแล้วกันเงินเขาดีครับไม่ใช่อะไร quest เพื่อนบ้านนี่คือเราต้องทำให้เสร็จนะเพราะว่ามันมีเรื่องค่าแบบพันธมิตรนะครับ ยิ่งเรามีพันธมิตรเยอะเท่าไหร่เราก็ยิ่งปลอดภัยประมาณนั้นฮะเก็บกันดีกว่า pick up จึ๊บแล้วก็เอาไปส่งเขาครับ ก็น่าจะลืมไว้นะโอเคโอ้แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ไกลมากนะแต่เขาอาจจะแบบว่าขี้เกียจแหละประมาณนั้นขี้เกียจเดินเรือเสียอาหารเสียอะไรอย่างนี้เนาะแต่จริงๆมันไม่มีนะ mechanic แต่พูดแบบในชีวิตจริงนะครับ ก็ถือว่าได้ออกมาชมวิวนอกหมู่บ้านบ้างเลยกัน <laughs> โหคือเมืองอื่นเขาไปกันไกลแล้วอะเราก็ค่อยๆเติบโตแล้วกันแน่ <laughs> แอบเป็นกังวลนิดนึงแต่ไม่เป็นปัญหาตราบใดที่เรายังไม่ติดลบแล้วก็เงินเลยไม่หมดเมืองก็สบาย ไปได้เนิบๆครับตามสไตล์พวกเราเนาะผมชอบอารมณ์เกมตอนนี้มากเลยเพราะว่าช่วงแรกๆคือมันแบบว่ายังไม่แหลกไงเมืองยังไม่ใหญ่มากนะครับแต่พอดูช่วงท้ายซีซั่นนั่นแหละเดี๋ยวเรารู้เลย พอต่อเรือแบบเรือพวกเรือเหล็กเรืออะไรเงี้ยโอ้โหรู้เรื่องครับอยากจะบอกว่ามันแรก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  <laughs> ให้ตายเถอะโอเคเหลือ9นาทีแล้วตอนนี้เรามี brick 25 ก้อนแล้วครับพอแล้วพอแล้วพอแล้วก่อน5นาทีที่เราคุยไว้ครับถือว่าโอเคส่ง quest ครับขอบคุณครับ ได้ค่าพันธมิตรมาอีก5โอ้โหได้เงิน 4,200 เลยเหรอว้าว อ่ะเราส่ง brick ซะหน่อยแล้วกันเอ๊ะถ้าเราไปขายเราได้เยอะกว่าปะวะถ้าสมมติเรามาขาย brick อะ เราแบบว่ามาขาย brick ขอดูราคาตลาดหน่อยสิ brick เราขายได้อันนี้ซื้ออย่างเดียวเขาไม่รับขายวะ sell ได้ก้อนละ20 40โอ้โหได้40กว่าเหรียญเองเหรอก็ไม่เยอะเท่าไหร่นี่วะโอเคก็มา ส่ง quest ไปก็ได้ครับไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็เราจะเหลือ brick อีก5ก้อน โอเคถือว่ายังโอเคอยู่ เพิ่มเป็นโรงงานทำไส้กรอก <laughs> แล้วก็จะหยุดโรงงานทำ brick แล้วก็ลดการทำงานละให้เป็น 100% เท่าเดิมขอบคุณที่ทำงานอย่างหนักครับขาดชาวบ้านอีก5คนเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะผมเพิ่มได้อยู่ปะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เพิ่มได้ก็เพิ่มไป2หลัง อีกหลังนึงน่าจะไม่ได้ใช่ใช่ใช่ โอเคฝากด้วยนะครับ ช่วงนี้ขอฟาร์มเงินหน่อยแล้วกัน ค่อยๆเพิ่มมาแล้วกันนะครับสำหรับหมู่บ้านเนาะทันไหมวะเนี่ยผู้ชมเหลืออีก8นาทีครับได้อยู่นะ เราติดตามเรือดีกว่าไปครับเดินหน้าเติมกำลังส่ง quest <laughs> เป็น quest ที่บอกได้เลยว่าโหมันก็แอบแพงนะ brick ตั้ง22ก้อนเนี่ย แต่เราก็อ่ะหาเงินก่อนแล้วกันนะช่วงนี้คือเราไม่น่าให้เงินเขาไปเลยว่ะ ให้เยอะด้วยนะให้ตั้ง 5,000 เนี่ยแล้วเงินก็หายากเนี่ยไม่ใช่อะไรตายเทะแถวนี้มีเกาะอยู่นะ น่ายึดเลยครับแถวนี้เกาะเยอะอยู่เป็นเกาะเล็กๆเนาะ อยู่ใกล้เมืองเราครับน่ามายึดอยู่แต่ก็เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนใจเย็นใจเย็นมาแล้ว brick มาส่งแล้วครับ เอียดส่ง quest ครับได้มาอีก 2,000 เองโหไม่คุ้มเลยว่ะเหมือนเราโดนขาดทุนไปประมาณ200 <laughs> แอบเจ็บนะแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเงินเรากลับมาที่ 10,000 เหมือนเดิมครับ โอเคฮะงั้น part นี้รู้รางกันไปแบบมุมนี้แล้วกันนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ เจอกันอีกที EP หน้าครับผม